สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sairung Family Channel นะคะ คลิปนี้นะคะสายรุ้งจะมาทานข้าวที่ร้านนี้ค่ะ ร้านข้าวค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างในกันค่ะ
ร้านข้าวนะคะอยู่แถวแถวข้างๆวัดบูรณ์นะคะที่โคราชนะคะมื้อนี้สายรุ้งก็มากับพี่อาร์มสองคนค่ะมาทานข้าวเที่ยงกันนะคะที่นี่บรรยากาศด้านหน้านะคะก็จะมีหลายๆร้านรวมๆกันนะคะวันนี้มองเห็นร้านข้าวนะคะที่เรากำลังอยากจะกินข้าวพอดีตอนเที่ยงนี้นะคะก็เลยแวะร้านนี้ดูนะคะเมนูก็จะเป็นเมนูประมาณบ้านๆค่ะมีหลากหลายเมนูเลยค่ะแต่พอเข้ามาในร้านแล้วนะคะบรรยากาศก็ดูแบบเป็นบ้านๆดีค่ะทุกคนมีเลี้ยงนกน่ารักน่ารักนะคะเลี้ยงแมวอะไรต่างๆใดๆนะคะแล้วก็จัดมุมต่างๆให้เราได้นั่งแบบพักผ่อนหย่อนใจดูเป็นสไตล์แบบกันเองนะคะทุกคนเมนูอาหารก็มีหลากหลายมากๆเลยวันนี้สายรุ้งก็รู้สึกว่าเออมาถึงนี่ชอบมากเลยค่ะทุกคนเนี่ย
มีความน้ำเป็นขัน โอ้โห ความกิ๊บเก๋ตรงนี้นะคะทุกคน
เสิร์ฟน้ำเป็นขันแบบนี้เลยค่ะทุกคนเหมือนเรากินข้าวอยู่บ้านนะคะบรรยากาศเหมือนกินข้าวอยู่กลางสวนที่บ้านของเราเองเลยนะคะแบบนี้นะคะทุกคนน่ารักดีนะ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ร้านข้าว
ร้านข้าว
ชื่อสั้นๆร้านข้าว
ในระหว่างที่รอข้าวนะคะทุกคนเดี๋ยวสายรุ้งจะพาทุกคนนะคะไปเดินชมบรรยากาศของร้านนี้กันค่ะมีห้องเลี้ยงแมวด้วยค่ะทุกคนเขาจัดอุปกรณ์เครื่องใช้ให้แมวแล้วเปิดแอร์ให้แมวด้วยโอ้โหหรูหรามากอิจฉาแมวเลยอะตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์บาร์สำหรับนั่งจิบพวกเครื่องดงเครื่องดื่มกาแฟกาแฟอะไรประมาณนี้นะในระหว่างรอข้าวนะคะทุกคนก็มีเวลาก็เดินถ่ายรูปตามมุมต่างๆเขาก็จัดไว้ให้เราถ่ายรูปนะคะมีเก้าองเก้าอี้มีรถน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะให้เราถ่ายรูปได้ค่ะสังเกตดูนะคะลูกค้าที่นี่นะคะก็จะมีพวกพนักงานออฟฟิศต่างๆนะคะแล้วก็มากันเป็นแบบครอบครัวแบบนี้นะคะส่วนสายรุ้งก็นั่งรอแบบสวยๆแบบนี้นะคะหิวข้าวแล้วค่ะทุกคนหิวจังเลย
อ๋อ น้ำยาหมูกะทิ โอ้ยเขาให้มาแบบน้ำยามาเป็นชามเลย
ชงเอาเอง
<laughs> ใช่ อันนี้ นี่ อารมณ์มันมีแบบความเป็นชามสังกะสีค่ะทุกคน อันนี้ขนมจีน กับผัก แล้วก็น้ำยาหมูกะทิทุกคนให้มาเป็นแบบชามแบบนี้เลย ไม่ได้ราดมานะจ๊ะ
เออ
คลุกกับความรส
ใส่อีก
ขนมจีนน้ำยาหมูจานนี้นะคะ ทุกคน เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เข้มข้นมากนะคะ เขาให้เป็นแบบ ชามแบบใหญ่เลยนะคะ ทุกคน มาพร้อมผักเสิร์ฟแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราชิมกันนะ
อืม อร่อยมากเข้มมากเลย โคตรอร่อย อร่อยจริง
ขอชิมเมนูของพี่อาร์มบ้าง เป็นข้าวค่ะทุกคน
ข้าวหมูคั่วแหนมนะ ราดข้าวแบบเต็มแบบนี้เลยทุกคน อืม หอมแหนม
อร่อยนี่ทุกคน
อืม อันนี้ยำวุ้นเส้น
อีกจานนึงอันนี้คือยำวุ้นเส้นนะคะทุกคนสูตรโบราณค่ะ
สไตล์บ้านๆ
เขาให้มาเป็นจานสังกะสีนะคะ รองด้วยใบตองแบบนี้ โอ้โห ได้บรรยากาศแบบฟิลเหมือนแบบกินข้าวอยู่บ้านเลยเนาะ อ่ะ ขนมถ้วยโบราณ ว้าว เจมจน
คู่ละสิบบาท
สิบบาทเอง ตบท้าย ครับผม มื้อนี้อิ่มจังค่ะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Sairung Family Channel ด้วยนะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ลาไปก่อนแล้วจ้า